มีเนื้อปูดๆอยู่ที่ ลงมาปิดอยู่ที่ชั้นตาเห็นไหมคะ ฝั่งนี้ยกแล้ว เดี๋ยวเรามายกฝั่งนี้ แล้วดูซิว่ายกแล้วมันจะเท่ากันไหมนะ เริ่มนะคะ ทาครีมลงไปที่ทาหน้าและใต้ตาได้นะคะ เปลือกตาทาได้หมด ตาล่างตาบนทาได้หมดเลยค่ะ ให้เราใช้เทคนิคแบบนี้ก่อน กดแล้วดันขึ้น กดแล้วดันขึ้นนะคะ 5 ครั้ง ถ้าอย่างอายุประมาณ เลข 4 เลข 5 ยิ่งเลข 5 เลข 6 เนี่ยค่ะ คอลลาเจนกับอีลาสตินอ่ะ มันสูญเสียไปแล้ว มันจะมีชั้นไขมันมาแทนที่ จะทำให้ปัญหาตาเราอะตก หย่อนคล้อยมาก แล้วมันจะมาปิดการมองเห็น ให้เราใช้เทคนิคคือใช้มือเราลูดขึ้นไปแบบนี้ก่อน เพื่อดันเขาก่อนนะคะ ดันพวก ไขมันน้ำเหลืองออกไปก่อน ออกไปทิ้งที่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้หมับตรงนี้นะคะ รีดแล้วเก็บ 10 ครั้ง การวางมือแบบถูกวิธีเห็นไหมคะ เริ่มเท่ากันแล้วฝั่งนี้นะ